สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวิภานิ่มนวล ปัจจุบันเป็นนักเรียน แล้วก็ทำอาชีพเสริมก็คือขายขนมค่ะ ขนมก็คือแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำกันนะคะ ก็ส่วนผสมก็จะมีหอมซอยค่ะ แป้งทอดกรอบ ผงปรุงรส ผงปรุงรสก็เลือกรสที่ชอบได้เลยนะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นรสบาร์บีคิวค่ะ แล้วก็น้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นไก่ค่ะ หรือว่าใครชอบเนื้อสัตว์อะไรก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังค่ะ ผักก็ใช้ตามที่ชอบได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็กะหล่ำปีซอยค่ะ อย่างแรกก็จะมาเริ่มหมักไก่กันเลยค่ะ ใส่หอมซอยค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ขยำได้เลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็ลงไปคลุกกับเกล็ดขนมปังที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ จะได้เป็นไส้แฮมเบอร์เกอร์แบบนี้นะคะ พอทำไส้เสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งน้ำมันค่ะ แล้วก็เอาไปทอดได้เลยค่ะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าน้ำมันพอได้หรือยังนะคะ ก็สามารถโรยเกล็ดขนมปังลงไปนะคะ เกล็ดขนมปังต้องลอยขึ้นมานะคะ นั่นถือว่าใช้ได้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาประกอบแฮมเบอร์เกอร์กันเลยค่ะ อย่างแรกก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะ ก็สามารถใส่ซอสที่ชอบลงไปได้เลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นซอสชีสและมายองเนสค่ะ ใครที่สนใจอยากลองชิมนะคะ หรือว่าอยากประกอบอาชีพนี้เหมือนกันนะคะ ก็ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 096 538 7670 ค่ะ ก็สามารถ สร้างรายได้นะคะ ในช่วงโควิด หรือเป็นใครเป็นคนว่างงานหรือว่าเป็นนักศึกษานะคะ ที่อยากหารายได้เสริมเหมือนกัน ก็สามารถมาประกอบอาชีพแบบนี้ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำนักงานจัดหางานจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ให้โอกาสได้มาเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ